ถนนหนทางนะครับ ก็เยี่ยมมากเลย นี่คือนาข้าวสวยงามไหมนะครับ คุณชันชัยวิ่งตามหลังผมอยู่นะครับ เนี่ยจะเข้ากมที่ 5 แล้วครับ กมที่ 5 แล้วคุณชันชัยสุดยอดเลยใช่ไหมถ้าเข้ากมที่ 5 แล้วนะนี่ครับผ่านกมที่ 5 นะผมขี่จักรยานผมยังเหนื่อยเลย คุณชันชัยยังไม่ได้ยินเสียงหายใจเลยอ่ะโอ้โหคนอะไรกมที่ 5 แล้วครับ สบายแล้วครับนี่มีมาแชลเรายืนอยู่นะครับนี่มีคุณพี่เสื้อแดงตามหลังอีกคนนึงนะครับ โอ้โห วิ่งบนกลางทุ่งนาหาที่ไหนได้นะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ สุดยอด ธรรมชาติอันสุดยอด ตอนนี้นำมาอยู่ 3 ท่านนะครับนำมาอยู่ 3 ท่าน ถ่ายวิดีโอตะคุตะคาหน่อยอ้าวมาแชลเราอยู่นี่อีกคนนึงนะครับ สบายสบายมีตามหลังมาหลายคนหลายท่านเหมือนกันนะครับสัญชัยเรานำไปเรื่อยๆนำออกไปเรื่อยๆนะครับนะฮะนี่คือจักรยานเราตามเรายังเหนื่อยเลยท่านนะครับสัญชัยไปนะครับอ้าวเดี๋ยวแต่ละช็อตเราจะเอานำมาให้ดูนะครับผม